โอเคครับทุกคนผมก็หาทีมเจอแล้วนะครับ ได้เวลามาเล่นแล้ว ทีมนี้คือเป็นทีมผู้หญิงเกือบหมดทุกคนเลยนะ ยกเว้นบล็อกเทน ticket ที่ผมใส่มาก็คือ V Mode กับ ตุ๊กตาของแดดดี้นะครับ อุ้ย ชิบหายแล้ว คอนนี่ขอเทปหน่อย โอเค ได้เทปจากคอนนี่มาแล้ว โคตรชอบเลยคอนนี่ให้เทป โอเค ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะทำเครื่องกันหมดแล้วนะ ผมก็จะไปรอที่ลิฟต์นะครับ ที่จริงผมมี skin ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เอามานะครับ แบตหมดก็ช่างมัน โอเค ลิฟต์เปิดแล้ว เพื่อนเข้ามาเพื่อน เอาเข้ามากันหมดยังอะ เอาเพื่อน ใบนี่ไม่นะ โอเค ใบนี่ตุย ผมเกือบซื้อผ้าพันแผลได้แล้วนะครับ โอ้ยช่างมัน ผมอาจจะภาพน่าจะแหลกไปนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะ เล่นกันเลย ค้าง เก็บเทปเลยอย่างแรก ใครตายอ่ะ อุ๊ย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 ทีชาเห็น โอเค ทีชาแย่งเครื่อง ผมเผลอเก็บไอ้นี่มาแล้ว ช่างแม่งเถอะ โอเคได้แล้ว เครื่องสุดท้ายใครทำเสร็จยัง โอ้ ไม่นะ ผมเจอทีชากำลังโดน โอเค เจอเครื่องสุดท้ายแล้ว เจอกู๊บด้วยแฮะ ทำเครื่อง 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 ทำเครื่องเสร็จแล้ว ยาฮู เพื่อนยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ เข้ามาเพื่อน ฮะ ตายไปหมดกันแล้วเหรอ ก็เกินไป ตายเร็วจังแฮะ ตอนแรกผมพูดผิดนะครับ ทีแรกผมจะไป 20 ชั้นนะ ไม่ใช่ 30 ชั้น ผมจะไป 20 ชั้นนะครับ โอ้ เจอกิตเทน กิตเทน เออ โอเค เก็บเทปไว้ก่อน ทำเครื่องนั้นเลยอย่างแรก โอ้โห โอ้โห ให้ฉันพักมั้งได้ไหม ทีชาไม่แย่ง ไม่แย่งไอ้นั่นไปแล้ว ช่างไม่เถอะ ว้าย ยัดตาเห็น โอเค ยัด อ้าว ตายเฉย บล็อกเทนน่าจะตายแล้วครับ เครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนู้น โอเค เจอเครื่องสุดท้ายแล้ว วาย กิตเทนมาแล้ว โอเค ยัตตาแม่งดักอยู่ตรงลิฟต์ เข้าลิฟต์แล้ว เข้ามาเพื่อน เข้ามา เข้ามา โอเค อือหือ อันนี้จริงผมก็ซื้อได้หมดนะครับ แต่ว่าเก็บเทปไว้ดีกว่า เพราะว่ายัตตามัน drop กล่องช็อกโกแลตอยู่แล้ว ฉะนั้นผมจะไม่ซื้อ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งหรือไม่เก่งก็ขอโทษด้วยนะครับ อู้ตัวเยอะขนาดนี้เหรอ ป๊อปปี้อย่ามานะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้กับบ็อกเทน ป๊อปปี้กับบ็อกเทน วาย ตายแล้ว ตายแล้ว ป๊อปปี้ไม่ใช่ตัวอันตราย แต่บ็อกเทนเนี่ยตัวอันตราย ลิฟต์เก่ามีเครื่องไหม ไม่มี speed candy ชิบหายแล้ว stamina หมด ว้าย มีคนทำเครื่อง โอเค อย่าตกใจ นี่คอนนี่ ผมเตรียมรอคุณอยู่นะ ไปรอที่ลิฟต์ดีกว่า โอเค ลิฟต์เปิด แล้วเขาจะใช้ skill หายตัวในลิฟต์เพื่ออะไรครับ เอานี้ก็ได้ เอานี้ก็ได้ เอานี้ เอาไหนก็เลือก ทุกคนหันไปเรียกอันนู้นหมดเลยนะ สงสัยเขาอยากเจอแดนดี้ แต่ผมไม่อยากเจอนะ เพราะผมเก็บแดนดี้ครบแล้ว โอเค รู้แล้วว่าตานี้มีตัวอะไรบ้าง ห้องนี้มันชอบมี โอเคครับ ผมมาละ ทำเครื่องนี้ก่อนเลย ไม่มีเครื่องอ่ะ หาเครื่องไม่เจอ โอเค เจอบล็อกเทน หาเครื่องไม่เจอแต่เจอบล็อกเทน นั่นสิ่งอันตราย สิ่งของลามิตี้แล้ว โอ้โห เร็วมาก เตรียมเข้าลิฟต์กันเลยจ้ะเพื่อนๆ เข้าลิฟต์เลย โอเค เข้าลิฟต์เสร็จแล้ว คนนี้จะกด skill เพื่ออะไร ผมก็อยากซื้อนะ แต่พวกเขาอยากเล่น Daddy Run อะโอเค มีทีชา โอ้โห เกลียดจีจี้มาก ทำงานเก็บไอคอ ผมเจอ Speed Candy กว่า skill check จะมา Speed Candy แล้วก็ลุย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 โอเคไม่ไปดีกว่า จีจี้มันดักอยู่อะทีชาโอเคทีชาไปแล้ว มาเข้าแล้ว คอนนี่ไม่นะ โอเค คอนนี่ ใครๆก็รู้ว่าผมอยากได้อันนี้ โอ้โห ตัวที่ผมเกลียดอีกหนึ่งตัว ตัวอะไรเห็นอะ โอ้ฟัตเตอร์อีกแล้วเหรอ ฟัตเตอร์กับทีชาโอเค ออกไปได้ก็ดี ฟัตเตอร์กับทีชาเนี่ย อ้าว ใครตายอ่ะ skill check มาเลยเมื่อกี้ โอ้ my god ทีชาตายเหรอ อ้า ตกใจ ตกใจเลยเมื่อกี้ โอเค หน้าลิฟต์เก่าไม่มีเครื่อง โอ้ ไอ้นี่แม่งก็จะเอ๋ผมจังเลย โอเคทำเครื่องเสร็จแล้วล่ะครับทุกคน ดูซิมีอะไรมาขาย ผมก็ไม่อยากทำให้แดนดี้โกรธนะครับ ยาฮูยาฮูยาฮูชั้นที่8แล้วจ้า ชั้นที่8ผมชอบเจออะไรที่มันเสี่ยงๆนะ โอเคนะครับ เปิดมาก็เจอบาร์โปรตีน โอ้โห ยัดใต้กับอีนางเด็กเปรต ผมไม่ชอบขี้หน้ามันสุดๆ มันแบบคานเป็นเด็กเลยอะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ยัตต้าผมก็เกลียดที่หน้า ผมเกลียดที่หน้าที่มัน ชอบมาจะเอ๋ผมเนี่ย ผมเบื่อมากเลย ทำเครื่องเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง โอ้โห บาร์โปรตีนของชอบ แล้วคือตรงนี้มันมี2เครื่อง แต่ว่ายัตต้ามันอยู่ โอเค ยัตต้าออกมาแล้ว โอเค ยัตต้า ยัตต้าจ๋าไปทางอื่น please เค มันไปแล้ว โอ้ลีเชียนแมน หันซ้ายหันขวา ไม่มีตัวอะไรมากั้น เครื่องนี้กำลังเสร็จ โอเค โอเค GDE ผมก็จะไปรอหน้าลิฟต์เลยนะครับ อือหือ ผมไม่ชอบสิ่งนี้แบบสุดๆ มีคนเปิดโคล่าโชว์ อ้าว เพื่ออะไรครับ ทุกคนงั้นผมขอปิดคลิปก่อนได้ไหมล่ะครับ เพราะว่าผมก็จะนอน ผมจะไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนแล้วครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ